คิดถึงกันไหม คิดถึงกันบ้างไหม คิดถึงกันบ้างไหม หืม สวัสดีค่ะทุกคน ผอมลงไหม นิดนึงค่ะ ก็ตั้งแต่หายไปนะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ก็อาจจะผอมลง หายดีหรือยัง น่าจะหายแล้วแหละ ยังจำหน้ากันได้ไหมคะยังจำหน้ากันได้ไหมคะ ฮัลโหลทุกคน แวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ แวะมาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้หนูนอนเร็วนะคะ ก็ไม่เร็วหรอก แต่ว่า หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลคือเหมือน self retreat ก็คือ หนูทำอาหารกินเองทุกวันมา2 วีคแล้วนะ แล้วหนูก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ตั้งแต่ดีขึ้นประมาณวีคหนึ่งละ แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ใช่แล้ว คิดถึงไหม ปกติหายคิดถึงเออแต่ว่าพอออกกำลังกายแล้วเนี่ย ก็ได้รู้ว่า น้ำหนักไม่ลงนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยลง ขอบคุณค่ะ ชมว่าสวยเพราะว่าไม่เห็นหน้ากันนานหรือเปล่า ผอมลงไหม ใช่ค่ะ วันนี้สวยมาก จริงเหรอ หรือว่าไม่เห็นหน้านาน <laughs> หน้าเล็ก ฟิลเตอร์ด้วยแหละ ฟิลเตอร์มันช่วย ฟิลเตอร์มันช่วยค่ะ จริงๆหน้าหนูเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะลง ให้หนูผอมก็จะยังหน้าแบบมีแก้มนะคะ ขอบคุณค่ะพี่นุ๊ก ตอนแรกว่าจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ลืมหยิบคอมขึ้นมาอีกละ เมื่อกี้หนูกินสุกี้เยอะมาก ชอบกินสุกี้นะคะ หายดีแล้วใช่ไหม ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ไปทำงานที่พัทยาหรือยัง จริงๆวันนี้ต้องไปค่ะ แต่ว่า miscommunication นิดนึง <laughs> ก็เลยเดี๋ยวไปวีคหน้า ไปดูบอลไหมที่พี่นกจะจัด ไม่น่าจะได้ไปค่ะ But support นะคะ ไปดูกันเยอะๆ <laughs> หนูผอมลง ฟิลเตอร์มันช่วย หนูจะบอกให้ ไม่ได้ผอมลงขนาดนั้น จริง แต่ว่าแบบหนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตได้ดีมากจนแปลกใจแหละ ทุกคนเข้าใจไหม แบบทำอาหารกินเองทุกวัน ออกกำลังกายทุกวัน อ่านหนังสือเยอะมาก แล้วก็แบบดูโทรศัพท์น้อยลงนะคะ ความสดใส หาย หายเหรอ เหมือนเดิม มีความสุขกว่าเดิมอีกอะหนูรู้สึกว่าตอนนี้คือมีความสุขทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจแล้วค่ะ แบบวันก่อน แบบพี่ธนูพยายาม protect หนู แล้วหนูก็รู้สึกว่า โอ้ คอมเมนต์อะไรก็ทำอะไรหนูไม่ได้แล้วอะเพราะหนูแฮปปี้มาก ฮะ แววตาหนูมาทำไม โอ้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 หลุดนะคะ หลุดนะคะ หลุดนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่นิกกี้ ไม่หรอกทุกคนหนูว่าเพราะว่าหนูง่วง เดี๋ยวนี้หนูนอนเร็วนะคะ นี่ก็เริ่มง่วงแล้วอะกินอิ่ม ตั้งไงเนี่ย ตั้งไม่ได้ ตั้งหน่อยหนู ฮึบ ได้ละ ใช่ สวัสดีค่ะ พี่ต้นส้ม คุณลุงจัดงานบอลเหรอคะ มีคนบอก ทุกคนไปงานบอลคุณลุงกันไหมคะ เฮียเพชรไลฟ์อยู่ จริงเหรอ หนูขี้เกียจคุยอะ <laughs> ตอนนี้หนูเป็น introvert มากทุกคน แต่ว่าหนูดูนะ แบบเวลาเขาไลฟ์หนูก็ดู <coughs> คุยกับพี่ๆก่อนได้เลย สวัสดีค่ะพี่บัม ร้อนจัง รู้สึกร้อน <coughs> หายไปมีอะไรเปลี่ยน ไม่ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ทำอาหาร หน้าหนูเปลี่ยนเหรอคะ เพราะว่ามันลดน้ำหนักหรือเปล่า <laughs> เยลลี่หมดยัง ไม่หมดค่ะ หนูเลิกกินของหวานเยอะมากทุกคน ฟิลเตอร์ช่วยด้วยเอาจริงปะฟิลเตอร์นี้มันดี นั่นแหละค่ะ ฟิลเตอร์มันทำให้ทุกคนดูดีขึ้นค่ะ สระผมมาใช่ไหม อ๋อใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ หนูออกจากบ้านเพราะเหตุผลเดียวไปสระผมกับทำเล็บ แล้วทุกคนก็ชมว่าเล็บสวยมาก ทุกคนคือใคร มีแค่ช่างสระผมเนี่ยแหละที่ชมว่าเล็บหนูสวยมาก หายไปนานเลย ก็พักผ่อนค่ะ ทำอะไรกิน ทำไปเรื่อยทุกวัน เลยดูแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้หรอก เดี๋ยวไม่สวย <laughs> แบบมาทำเล็บร้านผมที่ชลบุรีได้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรอแบบมีแก็บเดี๋ยวไปทำค่ะ นอกจากสุกี้เมื่อกี้หนูเพิ่งกินสุกี้คือหนูชอบกินสุกี้มากอะ หายดีแล้วเหรอ หนูคิดว่าหนูหายดีแล้วค่ะแต่ว่าเสียงหนูมันแค่ยังไม่กลับมาใช่ไหม เสียงหนูมันยังขึ้นจมูกอยู่ ขอบคุณค่ะพี่โดเดียว ขอบคุณพี่ไอมากนะคะสำหรับทุเรียนอะ ส่งมาเต็มที่มากเต็ม stream มาก หนูต้องรอคุณแม่กลับมาปอกให้นะคะหนูปอกไม่เป็นนะคะ ทานน้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้ออะไรทานยี่ห้อเจียค่ะ มันเป็นแบบ ไม่อ้วนมาก บิมบิมเป็นอะไร เป็นคนที่รักเธอหมดใจ <laughs> ทุกคนหนูง่วงมากเลยหนูแค่แวะมาทานนะคะเดี๋ยวหนูก็จะลงแล้ว จะไปนอนอ่านหนังสือนะคะ เฮ้ยอ่านให้ทุกคนฟังแป๊บนึงเอาปะ คือจริงๆหนูติดเล่มนี้มากห่อหน้าปกไว้ไม่เห็นหรอก แต่ว่าหนูจะอ่าน เล่มนี้ให้ฟังเพราะว่า มันเป็นเล่มที่แบบ นิดเดียว15 นาที ไม่ถึงด้วยซ้ำ หนูอ่านให้ฟังแค่5 นาทีนะ เมื่อคืนหนูอ่านแล้วก็หลับไปนะคะ ฮัลโหลตอนนี้ เอาจริงมันแปลกๆที่หนูจะอ่านหนังสือให้ทุกคนฟังอยู่เถอะ คุยกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน อีก10 นาทีนะคะเราจะไปแล้วค่ะง่วงนะคะ ง่วงแล้วนะคะ เรียนต่อโทเหรอขยันอ่านหนังสือจริงๆหนูอยากไปเรียนนิติอีกใบนะคะแบบป.ตรีอีกใบหนึ่งอะแต่ว่าปรากฏว่าหนูลงทะเบียนไม่ทัน เขาปิดรับสมัครไปแล้วอะ เซ็งเลย ต้องรออีกทีปีหน้านะคะ ใช่ หรือเรียนรามดีมันยากไหมถ้าเป็นราม แต่ว่า หนูคิดว่าเรียนของธรรมศาสตร์ก็ดีนะ เฟี้ยวไหมทุกคนถ้าหนูจบทั้งจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์ แบบบัญชีจุฬานิติธรรมศาสตร์ แถมธรรมศาสตร์ถูกกว่าด้วยนะคะค่าเรียนจุฬา300,000 กว่าแต่ค่าเรียนธรรมศาสตร์แค่แสนกว่านะคะ น่าจะคุ้มกว่านะคะ แต่ขี้เกียจไปท่าพระจันทร์ ทำไมเขาไม่สอนที่รังสิตเนาะ แต่ก็ต้องรอปีหน้านะคะ แต่จริงๆเพื่อนก็บอกว่าไปต่อโทเลยไหม แต่ถ้าต่อโทก็ต้องต่อ business มันต่อนิติไม่ได้ แต่ต่อนิติก็นาน ตั้ง3 ปี 3 ปี แต่หนูชอบนะคะ หนูชอบวิชากฎหมาย แต่หนูคง suffer อยู่นะ กว่าจะเรียนจบ ต้องอ่านหนังสือกี่เล่มมาทุกคน มาแนวทนายซะแล้ว แต่เพื่อนคือทุกคนรอบตัวบอกว่าถ้าหนูเป็นทนายอะหนูน่าจะชนะหมดนะหนูเถียงเก่งอะนิติ3 ปีใช่ค่ะ ยังไม่รวมถ้าแบบเราไปต่อนอกอีกนะ นาน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต่ออะไรในด้าน business แล้วนะคะ มันต้องมี purpose ไหมนิติของต่างประเทศดีกว่าไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าจะเรียนนิติเนี่ย มันจะต้องเป็นประเทศที่ใช้หลักการเดียวกับเรา ซึ่งอเมริกาไม่ได้นะคะ อเมริกาใช้หลักกฎหมายที่ใช้ในสมัยก่อน แบบดูเคสอื่นอะแต่ว่าถ้าอังกฤษอะอาจจะคล้าย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราจะทำงานที่ไทยหรือว่ารู้กฎหมายไทยจริงๆ ยังไงตรีใบแรกก็ต้องอยู่ที่ไทยนะคะ เราค่อยไปต่อแบบโทที่เมืองนอกก็ได้ แต่ว่าถ้าจะนิติยังไงก็ต้องตรีที่ไทย ดีที่สุด ได้นิติครบเครื่อง ใช่ไหม เหมือนมือปืนอะแทบไม่มีคนที่เรียนนิติแล้วจบ business เลยนะทุกคน มันจะเหลี่ยมเกินไง มันจะน่ากลัวเกิน ใช่ แต่ช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะ กำลังตื่นเต้นว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปพัทยาจริงจัง แล้วก็งานน่าจะเดือด น่าจะสนุกแหละ แบบลงสนามจริงๆ จัดอีเวนต์ เดี๋ยวจะมี ROV ด้วยนะคะทุกคน มานานหรือยัง มาสักพักแล้วค่ะ แต่ลงแล้วเนี่ยง่วง ขอบคุณค่ะพี่เดซินี่ พี่เดซินี่คือส่งไลฟ์พี่เพชรจ้ามาให้หนูดูด้วยสร้างเลยพร้อมตีป้อม ช่วงนี้ก็คือ หนูขี้เกียจไปออกอีเวนต์มากเลยทุกคน เวลาเขาทักมา ถ้าไม่จ่ายเงินหนูก็จะแบบว่า จะอยู่พัทยาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปเป็น MC เหรอ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแบบ organizer เพราะว่าบริษัทหนูเหมือนโคกันนะคะ บริษัทหนูไปโคกับเขา เราก็เลยเหมือนแบบสั่งงานเบื้องหลังนะคะ หนูชอบมาก หนูอยากทำ organizer แบบงานใหญ่ๆมานานแล้วทุกคน หนูอยากรู้ว่าแบบ system เขาทำไง เข้าใจปะแบบตอนที่ประสานงาน ไม่คิดนอนหรือยัง หลับไปแล้วค่ะ อ้วนมากนะคะกำลังหาทางลดน้ำหนักให้กินซ่าอยู่ ไม่รู้ว่าต้องทำไง เขาก็ไม่ได้กินเยอะนะ แล้วเขาก็วิ่ง แต่ว่าเขาอ้วน หนูก็ต้มผักให้เขาอยู่นะคะ แต่ก็ถ้าใครลดน้ำหนักมาได้ก็แนะนำหน่อยนะคะ ซ่าอ้วนมากนะคะ ทำหมันไหม ใช่ค่ะ กินซ่าทำหมัน ให้กินขนมเยอะหรือเปล่า เออ น่าอาจจะเป็นปัญหา หนูก็บ่นคุณแม่ แต่ว่าคุณแม่ก็ชอบให้นะคะ อดสักหนึ่งอาทิตย์ หมาหนูตายไหม หมาหนูจะตายไหม ผอมลงไหม น้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงค่ะ ทานอาหารสูตรลดน้ำหนัก เขาจะยอมกินไหมอ่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ถ้าทำหมันไม่น่าลดได้แล้ว จริงหรือเปล่า หนูกลัวเขาตายอ่ะ เอาจริงปะหนูกลัวเขาตายเร็ว อยากให้อยู่20 ปี แล้วก็คือคน DM มาเยอะมากนะคะ เรื่องกินซ่าอ้วน บูลลี่ลูกหนูสุดๆหา20 ปี จริงๆ หนู search ว่าปอมอยู่ได้นานสุดเท่าไหร่แล้วเขาอยู่ได้20 ปี แต่ว่าแบบ โอเค at least ขอ15ก็ยังดี แล้วก็มาเกิดเป็นลูกหนู น้ำหนักขึ้นตามเจ้าของ What ไม่ได้กินจานเดียวกันสักหน่อย ชมไม่หยุดเลยนะตาเนียบ จริงเหรอ หนูไม่เห็นเมนตาเนียบเลย นั่นตาเนียบใช้สติกเกอร์ใหม่นะคะ ทุกคนเห็นสติกเกอร์ใหม่หรือยัง เป็นตอนที่หนูไว้หน้ามา หนูไปตัดหน้ามาดีไหม แต่แม่หน้าคงแปลกๆ ไม่รู้สิ <coughs> พูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เมื่อก่อนทำไมพูดเก่งก่อน โครงการดีเยี่ยมเกิดมาเป็นลูกหนู ใช่ เกิดมาเป็นลูกคนเล็กหนู15 ปี 15 ปี ต่อผมหรือเปล่าสวยมาก ไม่เคยต่อผมเลยค่ะ อันนี้เป็นผมจริงนะคะ หนูก็ถามคุณแม่อยู่ว่า ถ้ายิ่งต่อผมแล้วจะยิ่งบางไหมอ่ะ อาจจะยิ่งบาง แต่หนูอะตอนเด็กๆผมหนามาก แล้วตอนนี้มันก็บางลงนิดนึงแล้วอะถ้าตอนแก่หนูคงไปปลูกนะคะ หนูไม่อยากผมบางนะคะ อะไรนะ โอ้ เกือบหล่น นี่คือหนูตั้งไว้กับแก้วน้ำนะคะ ต่อขนตาไหม ไม่ได้ต่อค่ะ เพราะว่าอยู่แต่บ้าน อันนี้เป็นฟิลเตอร์ <laughs> แต่ว่าขนตาจริงหนูมันก็ยาวมากๆ ช่างงงตลอดอะว่าทำไมขนตายาวจัง เสื้อยังคอเยอะเหมือนเดิมจะบ้าเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ใส่นะ นี่เพิ่งใส่ครั้งแรกนะ ซื้อจากไพรมาร์นะคะ ที่อิตาลี ก็คือโกยชุดนอนทั้งหมดเลย <coughs> ชุดนอนวิกตอเรียซีเคร็ตหนูขายหมดเลยนะคะ <laughs> เหลือแต่ชุดนอนโง่ มีแผนไปเที่ยวไหนอีกไหม จริงๆมีแบบว่าซื้อตั๋วเซี่ยงไฮ้ทิ้งไว้ค่ะ แต่ว่าหนูกำลังคิดอยู่ว่า จะไปดีไหมอะ หรือว่าช่างมันไป หนูเหนื่อย <laughs> ใช้คำว่าโกยเพราะว่าตอนนั้นมันกำลังจะปิดค่ะ หนูก็เลยโกยจริงๆ หนูไม่ได้เลือกขนาดนั้นอะหนูแบบหยิบมาก่อนกับไอจีน อยากดู vlog แบบ Paris ได้สิ ถ่ายไว้เยอะมาก สเปนก็ถ่ายไว้นะ แต่ว่าหนูตัดช้ามากทุกคน หนูเป็นคนตัดคลิปช้ามากนะคะ เวลาตัดคลิปอะ คนตัดช้ามากนะคะ แล้วก็แบบพอจ้างคนอื่นก็ไม่ได้ดังใจนะคะ มี PK หรือเปล่า ยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่าวันไหน ยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรทั้งนั้น พักมั่งเถอะ จริง สิ้นปีหลังหนูว่าหนูจะไม่ไปต่างประเทศแล้วอะหนูจะทำงานนะคะ แล้วก็อยู่บ้าน แต่เอาจริงๆ ได้รู้ว่าการทำอาหารเองแพงกว่าการไปซื้อข้างนอกนะรู้ปะ แต่ว่าคนบอกว่าเพราะว่าหนูทำเองแล้วหนูทำแบบว่าใส่เครื่องเยอะเกินไป แบบทำเวอร์ มันก็เลยแพง นั่นแหละ ได้ค่ะทุกคน หนูจะไปนอนแล้วแหละ หนูจะไปอ่านหนังสือ อยากไปนอนอ่านหนังสือ จะบอกว่าคิดถึงทุกคนนะคะ ทำขนมขาย FC ได้ไหม ทำอะไรดีอะถ้าอยากทำก็อยากทำให้มันอร่อยมากๆ ก็ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ จะลองพยายามพัฒนาฝีมือ F ชีสเค้กเว้ยขอบคุณครับ อยากกินทาร์ตอะไรคะ ชีสทาร์ตหรอ ทำเค้กกล้วยหอม ขอบคุณค่ะ ได้สิ หนูชอบทำ ก็คงสนุกดีนะ นั่งทำไปเรื่อยๆ อยากเห็นตัดหน้าม้า ก็ไม่ได้น่าเปลี่ยนมากขนาดนั้นค่ะ ตัดหน้ามาดีไหม โอ้ยอยากหาทำดิ กว่ามันจะยาวอ่ะ มันแทงตา ทำเยลลี่เคียวโฮ พี่ชอบกินเยลลี่ พี่ออเดอร์เลยไหม นั่นสิ <laughs> ได้ค่ะทุกคน หนูจะไปแล้ว ฝันดีนะคะ คิดถึงหนูให้มากๆ คิดถึงหนูคนเดียว ห้ามคิดถึงคนอื่น หนูเป็นลูกคนเดียว หนูไม่ชอบแบ่งปันความรัก <laughs> ล้อเล่น แต่ว่าจริงนิดนึงอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่แซนทิส บ๊ายบาย มัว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 